ข้อตรวจพบทางด้านการบริหารพัสดุในประเด็นต่อมา ในประเด็นที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เขาตรวจพบว่าคณะกรรมการสอบหาข้อเท็จจริง กรณีมีพัสดุชำรุด หรือว่าหมดความจำเป็นในการใช้งาน ได้รายงาน ผลการดำเนินการแล้ว นะครับ ได้รายงานไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ดำเนินการจำหน่ายพัสดุนะครับ ทีนี้ในระเบียบกระทรวงการคลังข้อ สองร้อยสิบห้า กำหนดว่าหลังจากที่มีการตรวจสอบแล้วเนี่ยพัสดุใดหมดความจำเป็น หรือหากใช้ในหน่วยงานของรัฐต่อไปจะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมาก ให้เจ้าหน้าที่นั้นเสนอรายงานต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ เพื่อพิจารณาสั่งให้ดำเนินการตามวิธีการอย่างหนึ่งอย่างใด ดังต่อไปนี้นะครับ วงเล็บหนึ่งขายก็ได้นะครับ วงเล็บสองแลกเปลี่ยน วงเล็บสามโอน วงเล็บสี่แปรสภาพหรือทำลาย การดำเนินการตามวรรคหนึ่งโดยปกติจะต้องให้แล้วเสร็จภายใน หกสิบ วัน นับถัดจากวันที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐสั่งการนะครับ และในระเบียบกระทรวงการคลังข้อ สองร้อยสิบเจ็ด ในกรณีที่พัสดุสูญไปโดยไม่ปรากฏตัวผู้รับผิด หรือมีตัวผู้รับผิดแต่ไม่สามารถจะชดใช้ได้ หรือมีตัวพัสดุอยู่แต่ไม่สมควรดำเนินการตามข้อ สองร้อยสิบห้า ก็ให้จำหน่ายพัสดุนั้นเป็นศูนย์ นะครับ